นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำลายนี้ให้ดูนะ ก็อันนี้ก็คือปกติเลยนะคะ แล้วก็มาเข้าหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้สองเส้นนะ แล้วก็ถอดออก แค่นี้เลยนะคะ นี่นะ ดึงขึ้นมา สอดเขาเข้าไปหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็ดึงออกมาทั้งพร้อมกันเลย แค่นี้เองนะคะ แล้วเราก็สอดเข้าไป แล้วก็ดึงออกมา อันนี้เราก็สามารถทำเชือกได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นหางเปียขึ้นไปแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นรอยถักเปียแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ง่ายเนาะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการถักเชือกนะ เราจะสามารถไปทำหูกระเป๋าก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปทำ เอ่อ อย่างอื่นก็ได้นะคะ เนี่ยเขาก็จะขึ้นรอยแบบนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ